โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นพี่เลี้ยง ประจำปีงบประมาณ 2565 ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 โรงเรียนบ้านบุ่งหวาย หมู่ 18 ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยท่านผู้อำนวยการวันเพ็ญเจริญราษฎร์ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 ท่าน โรงเรียนบ้านบุ่งหวายได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 158 คน เป็นชาย 83 คน หญิง 75 คน Over Team นางอาวรณ์อุตรา Model Teacher นางไพลิศกิ่งบู Buddy Teacher นางสาว Kitiyaporn Boonsert Buddy Teacher นางสาววันเพ็ญเจริญราษฎร์ แอดมิน ศึกษานิเทศมรกตเครือสิงห์ Mentor ศึกษานิเทศพิไลลักษณ์หมั่นวง Mentor ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยพร พิชยาภิรัตน์ Expert ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธิดารัตน์จันทหิน Expert แผนจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ สสส รอรัก ครั้งที่ 1 เรื่อง ศอศาลาครื้นเพลง ตัวชี้วัด ท.1.1 ป.2/1 ท.1.1 ป.2/8 ท.4.1 ป.2/2 ภาระงานและชิ้นงาน แบบฝึกทักษะเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กดไม่ตรงมาตรา ศอศาลา วันที่สอน 27 มกราคม 2566 ครั้งที่ 2 เรื่อง สฤษีเรียนรู้ ตัวชี้วัด ท.1.1 ป.2/1 ท.4.1 2/2 ท.4.1 ป.2/3 ท.1.1 ป.2/8 ภาระงานและชิ้นงาน 1. ชิ้นงานกลุ่มการแต่งประโยคจากคำ เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กดไม่ตรงมาตราที่มีศอศาลาเป็นตัวสะกด 2. ชิ้นงานแบบฝึกทักษะการแต่งประโยคจากคำ เรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กดไม่ตรงมาตราที่มีษฤๅษีเป็นตัวสะกด วันที่สอน 3 กุมภาพันธ์ ครั้งที่ 3 เรื่อง สอเสือสามัคคี ตัวชี้วัด ท.1.1 ป.2/1 ท.11.1 ป.2/2 ท.1.1 ป.2/8 ท.2.1 ป.2/3 ภาระงานและชิ้นงาน 1. ชิ้นงานกลุ่มการเขียนเรื่องจากคำมาตราตัวสะกดแม่กดไม่ตรงมาตรา ที่มีสสสเป็นตัวสะกด 2. ชิ้นงานแบบทดสอบ เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กดไม่ตรงมาตรา ที่มีสสสเป็นตัวสะกด 3. ชิ้นงานกิจกรรม 555 มาพบสสส วันที่สอน 22 กุมภาพันธ์ 2566 สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครั้งที่ 1 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายหลักการอ่านคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กดที่มีพยัญชนะศอศาลาเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 2. อ่านและเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กดที่มีศอศาลาเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 3. ปฏิบัติตนในการอ่านการเขียนได้อย่างเหมาะสม มีมารยาทในการอ่านการเขียน มุ่งมั่นในการเรียน 2. กระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. แนะนำคำที่เขียนด้วยพยัญชนะศอศาลาเป็นตัวสะกดจาก PowerPoint 2. เล่นเกมจับคู่คำหัวใจครึ่งดวง 3. นักเรียนอ่านคำหัวใจเต็มดวงที่ติดบนกระดานแม่เหล็กพร้อมกัน 4. ทำแบบฝึกทักษะโดยนำ 3. การวัดและประเมินผล สิ่งที่วัด 1. อธิบายหลักการอ่านคำได้ถูกต้อง 2. อ่านและเขียนคำได้ถูกต้อง 3. ปฏิบัติตนในการอ่านการเขียนได้อย่างเหมาะสม 4. ผลที่เกิดขึ้น 1. นักเรียนอธิบายหลักการอ่านคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กดที่มีพยัญชนะศอศาลาเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 2. นักเรียนอ่านและเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กดที่มีพยัญชนะศอศาลาเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 3. นักเรียนปฏิบัติตนในการอ่านการเขียนได้อย่างเหมาะสม มีมารยาทในการอ่านการเขียน มุ่งมั่นในการเรียน สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 2 1. จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านคำและอธิบายหลักการข้อความ บอกความหมายของคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กฎที่มีพยัญชนะสฤษีเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 2. จำแนกคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กฎที่มีพยัญชนะสฤษีเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 3. เขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กฎ ที่มีพยัญชนะสฤษีเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 4. แต่งประโยคคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กฎที่มีพยัญชนะสฤษีเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 5. ปฏิบัติตนในการอ่านการเขียน ได้อย่างเหมาะสม มีมารยาทในการอ่านการเขียน มุ่งมั่นในการเรียน 2. กระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. นักเรียนแยกบัตรคำรูปดอกไม้ ในมาตราแม่กฎไม่ตรงมาตรา และมีคำในแม่กฎไม่ตรงมาตราที่มีพยัญชนะสฤษีเป็นตัวสะกด 2. แต่งประโยค 5 ประโยคจากคำที่เขียนด้วยพยัญชนะสฤษีเป็นตัวสะกด 3. นักเรียนทำแบบฝึกหัดการแต่งประโยค 4. กิจกรรม Think Pair Share 3. การวัดและประเมินผล สิ่งที่วัด 1. อธิบายหลักการอ่านคำ เขียนคำได้ถูกต้อง 2. การอ่านคำ เขียนคำ และแต่งประโยคได้ถูกต้อง 3. ปฏิบัติตนในการอ่าน การเขียนได้อย่างเหมาะสม ผลที่เกิดขึ้น 1. นักเรียนอ่านคำ และอธิบายหลักการข้อความบอกความหมายคำได้ถูกต้อง 2. จำแนกคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กฎได้อย่างถูกต้อง 3. นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กฎที่มีพยัญชนะสฤษีเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 4. นักเรียนแต่งประโยคคำที่มีตัวสะกดสศาลาเป็นตัวสะกดได้อย่างถูกต้อง 5. นักเรียนปฏิบัติตนในการอ่านการเขียนได้อย่างเหมาะสม มีมารยาทในการอ่านการเขียน มุ่งมั่นในการเรียน สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 3 1. จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายหลักการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กฎที่มีพยัญชนะสอเสือเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 2. อ่านคำและบอกความหมายของคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กฎที่มีพยัญชนะสอเสือเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 3. เขียนเรื่องตามจินตนาการจากคำที่มีตัวสะกดในแม่กฎที่มีพยัญชนะสสสเป็นตัวสะกดได้ถูกต้อง 4. ปฏิบัติตนในการอ่านการเขียนได้อย่างเหมาะสม มีมารยาทในการอ่านการเขียน มุ่งมั่นในการเรียน 2. กระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. อ่านเรื่องสามเกลอเจอแม่กด 2. แนะนำคำและความหมายคำในมาตราแม่กด ที่เขียนด้วยพยัญชนะสอเสือเป็นตัวแม่กด ที่เขียนด้วยพยัญชนะสอเสือเป็นตัวสะกด 3. เขียนเรื่องตามจินตนาการจากคำที่เขียนด้วยพยัญชนะสสสเป็นตัวสะกด 4. กิจกรรม 555 มาพบสสส 3. การวัดและประเมินผล สิ่งที่วัด 1. อธิบายหลักการอ่านคำได้ถูกต้อง 2. การอ่านคำ เขียนคำ และเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ถูกต้อง 3. ปฏิบัติตนในการอ่านการเขียนได้อย่างเหมาะสม 4. ผลที่เกิดขึ้น 1. นักเรียนอธิบายหลักการอ่านการเขียนได้ถูกต้อง 2. นักเรียนอ่านคำและบอกความหมายของคำได้ถูกต้อง 3. นักเรียนสามารถเขียนเรื่องตามจินตนาการได้อย่างถูกต้อง 4. นักเรียนปฏิบัติตน ผลการพัฒนาการอ่านการเขียนของผู้เรียน การอ่านจากการประเมินการอ่านของนักเรียนในวงรอบที่ 1 วงรอบที่ 2 และวงรอบที่ 3 จะเห็นพัฒนาการในการอ่านเพิ่มมากขึ้น ในวงรอบที่ 1 ก่อนเรียนคิดเป็น 60% หลังเรียนคิดเป็น 82% วงรอบที่ 2 ก่อนเรียนคิดเป็น 70% หลังเรียนคิดเป็น 88% ในวงรอบที่ 3 ก่อนเรียนคิดเป็น 82% หลังเรียนคิดเป็น 100% การเขียน จากการประเมินการเขียนของนักเรียนในวงรอบที่ 1 วงรอบที่ 2 และวงรอบที่ 3 นักเรียนมีพัฒนาการในการเขียนเพิ่มมากขึ้น ในวงรอบที่ 1 ก่อนเรียนคิดเป็น 68% หลังเรียนคิดเป็น 75% วงรอบที่ 2 ก่อนเรียนคิดเป็น 70% หลังเรียนคิดเป็น 85 วงรอบที่ 3 ก่อนเรียนคิดเป็น 76% หลังเรียนคิดเป็น 100% สิ่งที่ครูทำได้ดีในการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบของฮาโล การจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ใช้กระบวนการคิด การทำงานร่วมกัน การจัดการเรียนรู้เชิงรุกในรูปแบบ Active Learning เน้นการสร้างบรรยากาศเชิงบวก นำเสนอกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อมัลติมีเดียของจริง และสื่อที่นักเรียนร่วมผลิตขึ้น สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงการ ท่านผู้บริหาร จากการเข้าร่วมการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่นผ่านการเรียนรู้ของผู้เรียนในรูปแบบฮาโรโมเดล ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบของโรงเรียน โดยเฉพาะด้านการจัดการเรียนการสอนของครู และการเรียนรู้ของผู้เรียน มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้เรียนมีความสุข ชุมชนมีความสุข ครูมีความสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ทำให้โรงเรียนมีสุขภาวะที่ดี ด้านคุณครู คุณครูได้รับแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆ มีการสะท้อนผล นำไปปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอน มีกระบวนการที่ชัดเจน ประมวลผลได้ สร้างวินัยเชิงบวกให้นักเรียน เพิ่มคุณภาพทางการศึกษา โดยนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ได้เรียนรู้จากโครงการ แนวทางการพัฒนาต่อยอดของโรงเรียนและคุณครู นำผลจากการดำเนินงานในครั้งนี้ไปต่อยอด แก้ไข ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ โดยใช้รูปแบบของฮาโรโมเดล ในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพครู ในด้านความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ ส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในด้านการอ่าน การเขียนดียิ่งขึ้น สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียน ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ สร้างโรงเรียนให้เป็นสุข จัดการเรียนรู้เชิงรุก พัฒนาการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม นำสู่ชั้นเรียนที่พัฒนา
รอบเดียวรอบเดียวขอรอบเดียวรอบเดียวเอาครั้งเดียว เอาของอ่านของตัวเองอ่านตรงนี้นะคะอ่านพร้อมกันเลยค่ะ พร้อมกันพร้อมกัน ปรบมือให้ตัวเองค่ะ จะไม่มาติดรูปหัวใจอยู่ตรงนี้อ่านมาก่อน อยู่ทางด้านขวามือ ขวามือขวามือสบฤษีด้านขวามือ แต่ละกลุ่มสบฤษีอยู่ด้านขวามือค่ะ ขวามืออยู่ตรงไหนคะ ขวามืออยู่ตรงไหนคะ ไหนถูกไหมขวามือถูกไหมขวาไหมคะขวาไหมคะขวา เก่งมากเลยเก่งทุกกลุ่มเลย ปรบมือต้องมีปรบมือค่ะโอ้เก่งมากเลยเอาไปดูผลงานค่ะตรงนี้นะคะ จะสวยงามตรงนี้นะคะ
แดงน้ำเงินโบกสะบัดเด่นสง่า
มาเลยค่ะตั้งเลยค่ะ
ชาวประชาเชื่อมั่นและเลื่อมใส ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญจำใส่ใจ โรงเรียนบ้านบุ่งหวายของเรา เรียนให้รู้เป็นผู้มีคุณธรรม
เสร็จแล้วนั่งนี่นะคะ จับให้สวยงามด้วยให้ทำหันหน้ามาทางนี้ด้วย
ยึดมั่นล้ำปรัชญาไทยไม่อับเฉา
เก่งมากเวลาเราเอามาวางถ้ายังไม่เรียบร้อยเราก็จับให้สวยงามได้อีกนะคะ
พลานามัยสมบูรณ์แต่วัยเยาว์ ต่อไปเจ้าจะเป็นพลังความหวังไทย เทิดทูนชาติศาสน์กษัตรา
คน ผมชื่อเด็กชายปุญญพัฒน์ พันธโน
ศูนย์รวมใจชาวประชาที่ยิ่งใหญ่
จะมารายงาน ของกลุ่ม
ล้อมรวมจิต
ทุ่งน้อยเรื่อง
สร้างสังคมให้เกรียงไกร
โลกร้อน
ทบทวนถิ่นแผ่นดินไทย
ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
เก่งมากครับ
แดงน้ำเงินโบกไสวไม่ไหวหวั่น
ครูแยมพานักเรียนไปปลูกผักที่แปลงเกษตร
สร้างชาติไทยให้
พอปลูกเสร็จครูแยมก็เปิดโทรทัศน์
การมั่นศักดิ์ศรี ลูกบวขอมุ่งทำแต่ความด
ให้นักเรียนดูเรื่องอากาศเป็นพิษ
ี สามัคคีเทิดธงไว้คู่ไทย
มีผู้ประกาศ และมีคนเผาเศษกระดาษ เศษพลาสติก ทางทิศเหนือของจุดทำให้
ลูกบวขอ